เช็คด่วน 2 สถานะที่จะได้รับเงินชัวร์ๆในวันที่ 13 และ 14 เมษายนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับและข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้นะครับวันปีใหม่ไทยนะครับ13 เมษายนนะครับก็มาเช็คอัปเดตข้อมูลกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาอธิบายถึง 2 สถานะที่จะได้รับเงินชัวร์ๆนะครับบางคนหลายท่านเนี่ยเข้าไปเช็คสถานะตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็ยังงงอยู่และยังไม่เข้าใจว่าสถานะเนี้ยหมายความว่าอย่างไรมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยหมายความว่าอย่างไรตรงนี้จะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับสำหรับสีแดงท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็ต้องดูคลิปนี้นะครับเพราะจะได้ทราบว่าจะต้องมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรเพื่อขอยื่นอุทธรณ์นั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็ได้ข้อมูลมาจากเพจนโยบายไทยแลนด์นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลนี้ด้วยนะครับก็ได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า ตอบให้ไม่ทันจริงๆนะครับขอบคุณคนที่ช่วยกันตอบน่ารักมากๆขอรวมสถานะไว้ในโพสต์เดียวเลยนะครับ จะได้ตรวจสอบกันง่ายขึ้นเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับเมื่อเวลาบ่าย 2ของวันที่ 12 เมษายนนะครับคือเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายๆนั่นเองนะครับสถานะแรกเลยนะครับก็คือสีเขียวนะครับได้รับ 5,000 แน่นอนนะครับใครที่รอเงินอยู่นะครับก็จะโอนให้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปบางคนอาจจะได้ในวันนี้แล้วนะครับสำหรับสถานะที่ขึ้นบอกว่า ท่านได้สิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทแน่นอนนะครับนี่ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับนี่นะครับถ้าคิวไม่ถึงนะครับก็จะเลื่อนไปนะครับในวันจันทร์ไม่ได้ก็ไปเป็นวันอังคารวันอังคารไม่ได้ก็เลื่อนไปเป็นพุธพฤหัสศุกร์อย่างนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่อยู่ในสีเขียวนะครับผ่านแน่นอนเริ่มโอนให้วันจันทร์นี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับกลุ่มสีเหลืองนะครับสถานะ เขียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธี ข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขอันเนี้ยเคยโอนให้แล้วในรอบแรกนะครับแต่ชื่อบัญชีไม่ตรงนะครับในกรณีนี้นะครับก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมชื่อบัญชีให้ตรงกับทะเบียนราษฎร์แล้วนะครับก็จะมีการโอนให้ในล็อตที่3นะครับจะโอนให้ในล็อตที่3ก็คือวันที่22ถึงวันที่19เมษายนนี้ก็นั่นก็หมายถึงในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับนี่นะครับก็ถือว่าท่านอยู่ในสถานะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับสถานะที่2นะครับ ถัดไปนะครับเป็นสีแดงนะครับสีแดงหมายถึงไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ปัญหานะครับนี้นะครับ ก็มีคนแจ้งกันมามากมายนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าจะให้มีการยื่นอุทธรณ์หลังการตรวจสอบครบทั้ง27ล้านคนแล้วนั่นเองคาดว่าน่าจะหลังเดือนเมษายนนะครับใครที่อยู่ในสถานะนี้นะครับไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็อยู่ในสถานะที่เป็นสีแดงนะครับก็ให้รอนะครับหลังเดือนเมษาเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยก็จะมีการให้ยื่นอุทธรณ์นะครับสำหรับท่านที่แจ้งว่า ผลมันไม่ตรง กับความเป็นจริงนั่นเองนะครับ สถานะต่อไปนะครับก็คือขึ้นเป็นสีส้มนะครับและก็อยู่ระหว่าง รอการตรวจสอบนะครับอันนี้รออย่างเดียวนะครับเขายังไม่ได้ตรวจนะครับให้เราเนี่ยรอคิวแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้สถานะที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนายเอกก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับรู้ดีนะครับว่าทุกคนเนี่ยเดือดร้อนกันจริงๆและก็รีบที่จะใช้เงินกันจริงๆนะครับก็ นะครับช่วยกันนะครับตรงนี้นะครับก็ให้รอกันหน่อยนะครับนี่นะครับ ก็น่าจะ ทำความเข้าใจกับพ่อพี่แม่ป้าได้กันแล้วนะครับสำหรับสถานะทั้ง2สถานะที่ได้แน่นอนก็คือสถานะที่เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สถานะที่เป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับสำหรับสถานะที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยนะครับยัง 50-50 นะครับเพราะข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการคัดกรองยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบนะครับเมื่อตรวจสอบออกมาแล้วเนี่ย อาจจะได้หรือไม่ได้ก็เป็นได้นะครับ 50-50 นะครับนายเอกก็ยังลุ้นอยู่เลยนะครับสำหรับ พี่ป้าน้าอาที่อยู่ข้างบ้านกันเนี่ยนะครับได้ช่วยให้เขาลงทะเบียนไป10กว่าคนเนี่ยนะครับก็ถือว่ารอกันอยู่นะมากเลยครับเพราะว่า นายเอกลงทะเบียนให้เขาเนี่ยเมื่อวันที่2เมษายนนะครับก็น่าจะปลายเดือนแน่นอนสัปดาห์นี้ก็ยังไม่มีใครได้รับเงินเลยนะครับสำหรับคนที่ผมช่วยลงทะเบียนให้นะครับนี่นะครับสำหรับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเกษตรกรนะครับที่รอมาตรการเยียวยาเนี่ยตอนนี้ ทางรัฐนะครับกำลังดำเนินการให้อยู่นะครับก็น่าจะแล้วเสร็จแล้วก็น่าจะผ่านเนี่ยนะครับในช่วงวันที่14นะครับมีการนำเสนอเข้าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแน่นอนนะครับสำหรับการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้นะครับก็รอฟังข่าวสารกันในช่วงเย็นๆของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับจะได้รับเงินเยียวยาแน่นอนนะครับซึ่งเรื่องเงินเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะเป็น 15,000 หรือจะเป็น 30,000 นะครับตรงนี้ก็รอวันพรุ่งนี้นะครับรู้ผลแน่นอนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่เมื่อ AI ตรวจสอบแล้วเนี่ยผลเนี่ยนะครับออกมานะครับหากท่านเนี่ยไม่ใช่ตามผลและคำอธิบายนะครับที่ได้แจ้งออกมานะครับก็รออุทธรณ์นะครับเงิน 5,000 บาทได้เลยนะครับเช่นเดียวกับนักเรียนนักศึกษานะครับเจ้าของกิจการทั้งหลายนะครับตรงนี้นะครับถ้าข้อมูลที่แจ้งออกมาไม่ถูกต้องไม่ตรงตามความเป็นจริงรออุทธรณ์อย่างเดียวนะครับการเปิดอุทธรณ์เนี่ยนะครับก็จะเปิด นะครับการอุทธรณ์ มีการตรวจสอบเนี่ยหลังจากที่ตรวจสอบของ 27 ล้านคนเรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าก็น่าจะภายใน 7 วันทำการนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของการยื่นอุทธรณ์นะครับทีนี้ก็มีข่าวฝากมาจากกระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงการคลังก็มีการอัปเดตข้อมูลนะครับในเรื่องของความคืบหน้าในมาตรการเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้นะครับท่านลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสำนักการกองคลังนะครับก็ในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกของกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงข้อมูลนะครับตอนนี้นะครับมีกลุ่มแยกออกมาอยู่ 3 กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่ผ่านแล้ว 1.68 ล้านคนนะครับ ตรงนี้ ได้รับเงินไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับให้ได้รับเนี่ยในสัปดาห์นี้นะครับก็คือวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 นี้นะครับก็จะได้รับเงินโอนเข้าในบัญชีกันอีกนะครับกลุ่มถัดไปก็เป็นกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้มี 1.53 ล้านรายอันนี้กลุ่มนี้นายเอกขอแนะนำนะครับว่าถ้าได้รับข้อความว่าให้นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยให้ท่านรีบกรอกข้อมูลภายใน 10 วันนะครับก็จะได้รับการตรวจสอบเนี่ยที่เร็วยิ่งขึ้นและจะได้ผ่านเกณฑ์เมื่อไหร่ก็จะได้รับเงินเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นภายในเดือนเมษายนนี้นะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มที่ไม่ผ่านนะครับตอนนี้มีการตรวจสอบและรู้จำนวนแล้วนะครับที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยก็คือ 4.78 ล้านรายนะครับก็จะมีการทยอยส่ง SMS ให้ในทุกวันนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็มีการส่งกันไปเยอะเลยทีเดียวนะครับพ่อพี่แม่ป้าที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ถ้าได้ข้อความอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายเอกได้นะครับบอกกันบ้างนะครับว่า ผลเป็นอย่างไรนะครับผมจะได้แสดงความยินดีด้วยนะครับนี่นะครับและใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออกให้กับทุกท่านได้นั่นเองนะครับสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ให้ท่านนะครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านโฆษกก็แจ้งมาเลยนะครับย้ำชัดมาเลยว่าในเรื่องของการเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้นะครับก็มีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยตรงนี้ก็จะรอการคัดกรองนะครับสำหรับในเรื่องของการยื่นอุทธรณ์นะครับนี่นะครับซึ่งในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยก็จะได้รับเงินเนี่ยช้ากว่าบุคคลที่เป็นการผ่านเกณฑ์แบบปกติแต่จะมีการโอนให้เป็นก้อนเดียวไปเลยนะครับ 15,000 ไปเลยนะครับถ้าใครไปขอยื่นอุทธรณ์นะครับแล้วมีการอนุมัตินะครับในรอบที่ขอยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับก็จะได้รับเงินเนี่ยนะครับไปในงวดเดียวเลยก็คือ 15,000 บาททีเดียวเลยเพราะว่ามันเลยกำหนดการโอนมาแล้วในช่วงเดือนเมษายนนะครับนี่นะครับก็น่าจะได้รับโอนนะครับอย่าง เป็นก้อนไปเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการที่คล่องตัวและรวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของกระทรวงการคลังนะครับแต่ก็มีข้อกังขาหลายอย่างนะครับว่าAI ตรวจสอบอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับก็มีข้อชี้แจงออกมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจานะครับก็ขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างไรแล้วนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่ได้รับสถานะ2สถานะนี้นะครับที่ถือว่าผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนแต่ก็ต้องรอเวลากันนิดนึงนะครับบางคนลงทะเบียนช้าบางคนลงทะเบียนเร็วนะครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอจบการรายงานข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับต้องขอบอกว่า ฟ้าหลังฝนยังมีดีกว่าเสมอนะครับวันใหม่สดใสกว่าเดิมแน่นอนนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอย่าท้อแท้สู้ต่อไปฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับขอให้มีกำลังใจฮึกเหิมกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับวันสงกรานต์นะครับอยากจะไปสาดน้ำทุกท่านเลยนะครับแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับช่วงนี้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับก็เอาไว้ปีหน้าก็แล้วกันนะครับมาสาดน้ำกันนะครับอยากจะไปดำหัวทุกท่านเลยนะครับนี่นะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ